สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ อย่าให้ขาด โบราณว่าไว้3สิ่งสำคัญ ต้อนรับตรุษจีนเงินทองไหลมาเทมาตลอดปี ตามความเชื่อแล้วหากอยากให้ตรุษจีน 2568 ปีใหม่จีนนี้ เต็มไปด้วยความโชคดี และร่ำรวยเจ้าของบ้าน ต้องเตรียมสิ่งของ3อย่างนี้ไว้ต้อนรับตรุษจีนอย่าปล่อยให้ว่างเปล่า เพราะอาจส่งผลให้โชคลาภหรือสิ่งที่ดีหลุดลอยไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แสงไฟการเปิดไฟ ให้สว่างไสวในตอนกลางคืนเป็นมากกว่าการให้แสงสว่างแก่บ้านตามความเชื่อโบราณแสงไฟเป็น เหมือนสัญลักษณ์ของความหวัง และโชคลาภที่จะนำพาความสุขความเจริญ และสุขภาพที่ดีมาสู่ครอบครัวในปีใหม่นี้ เปรียบเสมือนการขับไล่ความมืดมิด และสิ่งไม่ดีออกไป และต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาแทน อาหารเต็มโต๊ะเต็มหม้อตามความเชื่อหากในวันขึ้นปีใหม่ในบ้าน มีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์ ก็เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และความสุขในชีวิตหมายถึงการมีกินมีใช้ตลอดปี และเป็นการอธิษฐานให้ชีวิตในปีใหม่เต็มไปด้วยความอิ่มหนำสำราญถังเก็บข้าวการที่ในบ้าน มีถังเก็บข้าวที่เต็มเป็นสัญลักษณ์ของการวางแผน และการเตรียมพร้อมสำหรับ อนาคตความมั่นคงในชีวิต และความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆในปีใหม่ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ